ไหนยืนพ้อยขา
เอ้ยตาเอ๋ <laughs> ป้านกป้านกดูต้นหอมแต่งเกงไงหล่อปะ <laughs> ว้ายลองว้ายดิ ว้าย <laughs> เอ๊ะเอ๋ ตาเอ๋ เต้นเร็วเต้นเร็ว
เต้นสิเต้นเต้นให้ป้านกดู
เต้นเร็วฮู้วะฮู้วะฮู้วะ
ดูขาแหมจะต้องยืนแบบนี้
ท่าอะไรเนี่ย เอออูวะ
ยืนจะต้อง